ค่ะสดๆจากสวน สุกที่ต้นเลย
มาดูความหวานอร่อยของมะม่วงนะคะ
ทองดีชอบกินมาก
การันตีโดยท้องทองดีค่ะ ความหวานความหอมของมะม่วง
อร่อยไหมครับ
อร่อยแค่ไหนถามทองดีดู ทองดีนะคะ รับงานรีวิวค่ะ ทองดีรับงานรีวิวนะคะส่งสินค้ามาให้น้องทองดีรีวิวได้นะ ใครมีสินค้าอะไร สั่งมาให้น้องทองดีรีวิวได้
อร่อยไหม ทองดีอร่อยไหมลูก กินไม่คุยเลยอ่ะสงสัยอร่อย
จะกินหมดไหมอะทองดี หนูจะกินหมดไหมคะลูก กินหมดนี้แล้วหนูจะกินข้าวเย็นได้ไหม อุ้ยน้องทองดีกินจะหมดแล้ว โอ้ยหวานอร่อยมากเลยมะม่วงสุกสวนนี้ สนใจสินค้าสั่งมะม่วงสุกติดต่อได้นะคะ ส่วนน้องทองดีก็รับงานรีวิวนะคะ ใครมีสินค้าอะไรอร่อยๆน่าสนใจจะให้น้องทองดีรีวิวก็นี่เลย รับรีวิว อร่อยไหมลูก ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อส้มให้ลูกกินนะ กินมะม่วงจากสวนเราไปก่อนนะคะ อร่อยเหมือนส้มเลยไหมลูก โอ้ยทองดีกินใกล้จะหมดแล้วนะคะลูก หมดไหมหมดไหม จะหมดแล้วเหลืออีกชิ้นเดียว สู้ๆลูก หมดไหมนะหมดไหมนะ หมดแล้วทองดีกินหมดแล้ว อร่อยไหม ทองดีสวัสดีคุณผู้ชมแล้ว กินมะม่วงหมดแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ หนูทองดีสวัสดีคุณผู้ชมยัง bye bye คุณผู้ชมเร็วกินหมดแล้ว โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ